ค่ะพบกับอาจารย์นัน Master Coach NLP นะคะ ท่านใดที่เปิดมาเจอไพ่สองใบนี้ก็เป็นดวงของท่าน ว่าท่านคิดถึงว่าจะมีคนช่วยเรื่องเงินในการทำงานอะไรบางอย่างในปีนี้สำเร็จไหมนะคะ ลัคนาอยู่ที่ราหูตรงตนุในราศีพิจิก เป็นตนุราศีก็คือเป็นเลข 8 อยู่กลางธาตุน้ำราศีธนู ราศีธนูก็ได้ไพ่ เลขที่ 14 Temperance เลข 1 คืออาทิตย์แล้วก็ ธนู ราศีธนูก็หมายถึงว่าปลายธาตุไฟหรือเปลวเทียน คนช่วยเรื่องเงินสร้างบ้านสำเร็จไหมในปีนี้คำตอบว่าได้ The Death จะต้องพูดจาอ่อนหวาน พูดจาเจรจากับเจ้าของเงินให้ดีๆ ใช้คำพูดที่ไพเราะ แล้วก็จะ ได้นะคะ ได้สมหวังสมประสงค์ ลัคนาอยู่ที่ราหู เกี่ยวกับเรื่องทักษะมีมนุษยสัมพันธ์ถามว่าคนช่วยเหลือ เรื่องเงินที่สร้างบ้านสำเร็จไหมในปีนี้ก็อยู่ที่กลอุบายการพูดจามีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ไม่โมโหนะคะถึงจะสำเร็จ แล้วก็ เกี่ยวข้องกับกระดุมพระ กระดุมพระก็ หมายเลข 1นะคะ ใบที่ 2 นี้ก็เป็นคนที่เป็นมีภาวะผู้นำมีเกียรติยศอัตลักษณ์ แล้วก็พลังงานสูง แล้วก็รวมถึงธาตุไฟและแสงต่างๆนะในดาวอาทิตย์นี้ ตรงราศีพิจิก ก็เป็นธาตุลม ธาตุลมคือความคิดเชิงตรรกะ การร่วมเข้าสังคม การแลกเปลี่ยนความคิดเห็น การมอง การทำงานก็ไม่อยู่นิ่งกับตัวเอง ธาตุไฟ เป็นคนที่มีพลังงานและพลาสมา มีความคิดสร้างสรรค์และญาณตรงไปตรงมา วิสัยทัศน์ความเอาแต่ใจ ความไม่ อดทน บุคลิกภาพ สุขภาพ วาสนาในวัยผู้ใหญ่ ดูบุคลิกภาพของตนเองด้วยนะคะ แล้วก็อยู่ที่ กระดุมพระ มีรายได้และค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น สรุปได้ว่า ท่านที่ถามว่าคนที่ช่วยเรื่องงานสร้างบ้านสำเร็จไหมในปีนี้ คือขึ้นอยู่กับวิธีการพูดกลยุทธ์นะคะ ในการวางแผนในการพูดจา ต้องพูดดีๆนะเขาชอบในสิ่งที่พูดจาดีๆ เหมือนโคนันทวิสารนะคะ แล้วส่วนไพ่ที่สองหมายเลข 14 The Empress อยู่ภพกระดุมพระ เป็นไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นคนที่ ย้ายบ้าน เดินทางบ่อย เปลี่ยนงานบ่อย เหมาะกับบุคคลที่เกี่ยวกับการเดินทาง การออกนอกสถานที่ ดังนั้นถามว่าการสร้างบ้านปีนี้สำเร็จไหม เป็นไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลง เป็นไพ่ของการเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ ไม่มีความแน่นอน พระอาทิตย์ที่กำลังจะโผล่ขึ้นมาก็คือความหวัง เหมือนท่านรอคอยการเงิน การช่วยเงินด้วยทองของคนที่เคยอุปถัมภ์ไว้ และต้องรู้จักอดทนรอคอยแล้วจะสมหวังค่ะสำหรับวันนี้อาจารย์นัน Master Coach NLP ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ